อุปกรณ์ที่ช่วยให้ผู้สูงอายุ หรือผู้ป่วยสามารถเดินได้คล่องตัวขึ้น พักเมื่อยระหว่างเดิน หรือแม้แต่ใช้งานเป็นรถวีลแชร์ได้ ต้องโรเลเตอร์รุ่น RT-102 Strong รุ่นใหม่ล่าสุดใช้งานได้ถึง 3 ฟังก์ชัน โครงสร้างอลูมิเนียมแข็งแรง น้ำหนักเบา 10 กิโลกรัม ผู้หญิงคนเดียวก็ยกได้ ถ้าเดินจนเหนื่อย ก็เปลี่ยนเป็นเก้าอี้นั่งพักได้ทันที หรือผู้ดูแล ช่วยเข็นเป็นรถเข็นแมนนวลก็ได้ ซึ่งเบาะรองนั่งเป็นฟองน้ำหนากว้างนั่งแล้วไม่อึดอัด นั่งสบายแถมปลอดภัย เพราะโครงสร้างออกแบบมารองรับน้ำหนักได้ถึง 100 กิโลกรัม มีเบรกมือ2ระบบ บีบก้านแดงเพื่อหยุดชั่วคราว และกดล็อกไว้เพื่อความปลอดภัยเวลานั่งพัก ล้อตันขนาด 8 นิ้วทั้ง 4 ล้อ เข็นง่ายไม่หนืด พร้อมโช้คลดแรงกระแทก เดินบนพื้นขรุขระได้อย่างมั่นใจ ถ้าความสูงมือจับไม่พอดีก็ไม่ต้องห่วง เพียงแค่หมุนน็อตแล้วเลื่อน ก็ปรับระดับได้ถึง 6 ระดับ และมีความสูงจากพื้นพอดี ทำให้ลุกนั่งได้ง่ายสะดวก แถมยังมีช่องเก็บของใต้เบาะเพื่อใส่ของไม่ต้องถือให้เมื่อยค่ะ